แปด สิ่งอันตรายมาก ถ้าอ้วนแล้วเป็นไขมันพอกตับ ห้ามกินเด็ดขาด ถ้าไม่อยาก อ้วนไปตลอดชีวิต แล้วก็ต้องกินยาไปจนสิ้นลมหายใจนะครับ หมอโอ๊คไลฟ์สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และคนไข้ที่รักทุกท่านนะครับ ไขมันพอกตับนะครับ คือโรคฆาตกรเงียบ หลายคนที่อ้วนนะครับ อาจจะมีไขมันเกาะตับอยู่แล้วก็ได้นะครับ แล้วไขมันเกาะตับวันนี้ ไม่ใช่มาจากแอลกอฮอล์นะครับ มันมีอีกโรคหนึ่งนะครับเพื่อนๆชื่อว่าไขมันพอกตับที่ไม่ได้มาจากการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วมาจากไหนก็มาจากนี่เลยครับ ข้างหน้าหมกนี่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ที่บริโภคกันมากจนเกินไป แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับว่า โรคไขมันพอกตับเนี่ยเขามีอยู่ประมาณสี่ขั้นเนาะนะครับ อันแรกก็คือสบายดีเนาะตับไม่มีอะไร อันที่สองคือเริ่มมีไขมันพอกตับเล็กน้อยนะครับ เอนไซม์ตับอาจจะยังขึ้นนิดเดียวหรือยังขึ้นไม่มาก อันที่สามเนี่ยระยะสามคือไขมันพอกตับเยอะแล้วนะครับ ตับเริ่มมีการอักเสบ เริ่มมีการบวม เริ่มมีการฉีกขาด อันที่สี่ก็คือตับแข็งนะครับ อาจจะมีอาการปวดท้องก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเริ่มมีอาการตัวเหลืองตาเหลือง คันตามตัวอาจจะมีดีซ่านนะครับ ตาขาวเหลือง มือนะเหลืองตัวเหลือง ท้องโตท้องมานโอ้โหนี่คือไปกันใหญ่แล้วนะครับ อันนี้คือสัญญาณว่าตับเริ่มวาย แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือจะเป็น cirrhosis คือตับแข็งนะ ถ้าไปเหนือกว่านั้นอีกก็คือเป็นมะเร็งตับนะครับ ไปเหนือกว่านั้นอีกก็คือเป็น เอช ซี ซี นะครับเนาะ อีกต้นตอหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราเป็นไขมันพอกตับนั่นก็คือเพื่อนๆอ้วนมาก เพื่อนๆเป็นกลุ่ม โรคระบบเผาผลาญผิดปกตินะฮะหรือกลุ่มอาการระบบเผาผลาญผิดปกตินะครับ คนเหล่านี้ใครที่เป็น metabolic syndrome จะมีรูปร่างเป็นรูปแอปเปิล นะครับแอปเปิลคืออ้วนนมใหญ่มีเต้านะครับ ผู้ชายมีเต้านมนะ ระบบเผาผลาญผิดปกติมีอยู่ ห้า อย่างนะครับ ผลแลบที่เพื่อนๆต้องไปตรวจนะ อันดับแรก พุงใหญ่ รอบเอวใหญ่ผู้หญิงนะครับ เอามากกว่า เก้าสิบสอง ผู้ชายเอามากกว่า หนึ่งร้อย นะครับนะถ้าคนเอเชียก็ แปดสิบแปด กับประมาณผู้ชายไม่เกิน เก้าสิบหก เนาะอันที่สองคือความดันสูง ข้อที่สามคือระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกตินะเข้าข่ายเป็นเบาหวานด้วยอันนี้นะครับ อันที่สี่ ไขมันเลวนะครับ ไขมันเลวหรือไตรกลีเซอไรด์สูงมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าคือไขมันดีต่ำนะครับ ในผู้หญิงต่ำกว่า ห้าสิบ ในผู้ชายต่ำกว่า สี่สิบ แปด อาหารอันตรายสุดๆ อันที่หนึ่ง น้ำหวานไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ น้ำอัดลม ชาหวาน นมช็อกโกแลตนะครับ นมถั่วเหลืองที่รสดั้งเดิม นมช็อกโกแลต นะครับ ที่ไม่ได้มีสูตรน้ำตาลต่ำนะ เพื่อนๆครับ วันหนึ่งเนี่ยน้ำตาลเราไม่ควรกินเกิน ยี่ สิบสี่ กรัมสำหรับคุณผู้หญิงนะครับนะคุณผู้ชายก็ไม่เกิน สามสิบหก นะครับนะผมแนะนำว่าใครที่เป็นไขมันพอกตับไปดื่มกาแฟสูตรหมอโอ๊คพิมพ์ว่ากาแฟแล้วก็พิมพ์ว่าลดพุงนะครับเป็นคลิปไปเลือกกันเอาเองนะครับมีเพื่อนบอกว่าคุณแม่เป็นไขมันพอกตับนะครับไปตรวจไฟโบรสแกนมาเป็นระดับขั้นรุนแรงเนาะ ให้พาเข้าคอร์สนะครับแข็งแรงไร้พุงตอนนี้ปรับอาหารได้แล้วแล้วคุณหมอยังให้ทานกลูต้าทานบำรุงตับขอบคุณคุณหมอมากๆอันนี้เป็นนักเรียนท่านหนึ่งก็นำสูตรหมอไปผมก็อาจเสริมให้ด้วยว่าเออกินอะไรช่วยบำรุงตับได้นะครับเนาะแต่ไม่ใช่ยาเนาะก็จะเป็นกลูต้านะครับ liposomal glutathione ช่วยในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพในตับในการล้างสารพิษลดสารอนุมูลอิสระในตับนะครับเนาะใครอยากศึกษาเพิ่มเนาะเรื่องของกลูตาไทโอนธรรมชาตินะครับเนาะ natural liposomal L-Setria glutathione เหมือนของนักเรียนท่านนี้นะครับไปลอกสูตรไปศึกษาเป็นความรู้นะครับก็พิมพ์ว่ากลูตานะครับบอกนอกเรื่องนะครับเรื่องของสารเสริมอาหารบำรุงตับเนี่ยใครอยากจะศึกษาเพิ่มมันมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับมี โค คิว เท็น นะครับของโมก็จะเป็นอันนี้ที่ผมให้คุณแม่แล้วก็นักเรียนบางท่านที่เป็นไขมันพอกตับวิตามิน E นะครับโอเมก้าสามและยูบิควินอลนะครับอันนี้จะมีรวมกันอยู่นะครับนะใครอยากศึกษาเป็นความรู้ก็พิมพ์ว่าหัวใจนะครับหรือจะเป็นน้ำมันกุ้งเพื่อนๆก็พิมพ์ว่ากุ้งนะครับมีอยู่สามตัวนะนะครับโอเคนะ มีเพื่อนถามว่าวิตามินดีช่วยไหมนะครับจริงๆแล้วมีความเชื่อมโยงนะครับคนที่อ้วนคนที่เป็นไขมันพอกตับงานวิจัยเขาพบว่าวิตามิน ดี สาม ต่ำนะครับดังนั้นเสริม ดี สาม เค สอง ไปด้วยก็อาจจะไม่น่าเกลียดนะครับใครอยากจะไปลอกสูตรหรือว่าจะศึกษาเพิ่มว่าต้องเลือกยังไงกินยังไงไม่ให้เกินนะครับเลือกแบบไหนก็พิมพ์ว่า ดี เค กลับมาที่อาหารอันตรายอย่างที่สองแครกเกอร์เพื่อนๆครับน้ำตาลไม่เยอะนะน้ำตาลเขาบอกว่าสามกรัมแต่ไขมันทั้งหมดยี่สิบสี่กรัมเพื่อนๆครับใครที่เป็นไขมันพอกตับนะครับแล้วยังกินแครกเกอร์แบบนี้ห้ามเลยนะครับอันที่สองคือพวกแครกเกอร์นะครับขนมปังขัดสีแป้งขัดสีนะครับปาท่องโก๋ ดิมซำนะครับมีซาลาเปานะครับซูชิมีขนมช็อกโกแลตก็เป็นแครกเกอร์อีกอันนึงนะครับ อันนี้คือวิ่งสี่กิโลอ่ะมีอีกอันนึงเพื่อนๆครับคือลูกอมนะครับลูกอมแถวนี้นี่คือมีแต่ฟรุกโตสนะครับเนาะเนี่ย glucose syrup นะครับน้ำตาล หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ glucose syrup สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อันเนี้ยคือน้ำตาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกินไปปุ๊บไขมันจะไปเกาะตับเลยนะครับถ้าเกิดไม่ไป burn ออกกลุ่มที่สองคือกลุ่มในหมวดหมู่ของแป้งขัดสีนะครับแป้งขัดสีทั้งหลายเวลาเรากินเข้าไปจะถูกเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็น High Fructose Corn Syrup เนี่ย เซลล์ใช้ไม่ได้ด้วยน้ำตาลข้าวโพด glucose syrup ตับเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับ ไขมันไตรกลีเซอไรด์ทำให้เพื่อนๆแก่เร็ว ไขมันพอกตับ ตับแข็ง ตับวาย เป็นมะเร็งตับ แก่เร็ว กรดยูริกสูง เป็นเกาต์ เป็นความดัน เป็นเบาหวาน เสี่ยงสมองเสื่อม เสี่ยงอัลไซเมอร์ เสี่ยงเป็นมะเร็งหลายชนิด เสี่ยงเป็นลำไส้รั่ว เปลี่ยนจากแป้งขัดสีมากินผักบำรุงตับสูตรหมอโอ๊คคืออะไร ผักบำรุงตับสูตรหมอโอ๊คคือจดลิขสิทธิ์ตรงนี้เลยนะครับนะคือนี่นะครับผักที่มี อันนี้หน่อไม้ฝรั่งนะครับ มีซิสไตอีนหรือว่ากรดอะมิโนที่จะไปเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนนะครับบรอกโคลีนะครับกินแทนแป้งขัดสีพวกนี้กินอะโวคาโดนะครับมีวิตามิน อี นะมีกรดโอเมก้าสามมีกากใยนะครับกินอาหารธรรมชาติให้เป็นยานะครับนี่คือยารักษาไขมันพอกตับของเพื่อนๆนะครับยังไม่ต้องไปรีบหาสารเสริมอาหารนะครับอาหารเสริมมันคืออาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลักไปกินอาหารสูตรหมอคืออะไรอาหารสูตรหมอคืออาหารธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งส่วนประกอบเป็นอาหารต้นสายหมายความว่า ยังเป็นลูกอยู่ยังไม่ได้ถูกกระบวนการมันแปลงรูปอันที่สามคือพวกขนมหวานหรือว่าเบเกอรี่นะครับห้ามกินนะถ้าเป็นไขมันพอกตับมากินบลูเบอร์รี่นะครับมากินมัลเบอร์รี่มากินราสเบอร์รี่นะครับเป็นราสเบอร์รี่คีโทนก็ได้นะครับหมอก็มีเป็นสกัดมานะครับถ้าใครหาราสเบอร์รี่คีโทนไม่ได้นะครับก็ไปกินเสริมเอาก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ยา นะแล้วก็จำเป็นไหม ไม่จำเป็นถ้าเกิดยังกินอาหารธรรมชาติไม่ดีแต่ถ้าเกิดกินอาหารธรรมชาติแล้วอยากจะติดให้มันติดจรวดก็ไปเสริม Raspberry Ketone ก็ได้นะครับก็พิมพ์ว่าคีโตใครอยากจะลอกสูตรหมอโอ๊คนะครับพิมพ์ว่าคีโตสำหรับ Raspberry Keto ที่จะช่วยให้ให้เราอิ่มมากขึ้นลดหิวนะครับแล้วอาจจะช่วยบำรุงตับได้เล็กน้อยนะครับพิมพ์ว่าคีโตนะครับอาหารอันตรายที่สี่ก็คือผลไม้หวานจัดๆเพื่อนๆทราบไหมครับว่าน้ำตาลที่มันอยู่ในผลไม้เนี่ยมันคือฟรุกโตสนะฟรุกโตสเนี่ยแย่กว่าน้ำตาลกลูโคสอีกเพราะเซลล์หลายเซลล์ใช้งานไม่ได้กินมากไขมันก็พอกตับกินมากก็เสี่ยงเบาหวานกินมากก็เสี่ยงเป็นโรคระบบเผาผลาญผิดปกติกินมากก็เสี่ยงเป็นไขมันในเลือดสูงเปลี่ยนใหม่มากินผลไม้สูตรหมอโอ๊คที่มีวิตามินซีสูงๆเลยนะครับก็คือนี่นะครับฝรั่งวิตามินซีจากธรรมชาติช่วยลดภาวะอักเสบในตับได้นะครับนะใครจะไปศึกษาเรื่องวิตามินซีเพิ่มก็พิมพ์ว่าวิตามินซี วิตามินซีมีในไหนอีกที่ช่วยบำรุงตับในส้มก็พอได้แต่วันหนึ่งอย่าเกินหนึ่งลูกนะครับมะกรูดนะครับทับทิมเกรปฟรุตเสาวรสเนี่ยดีมากนะครับแต่กินวันละอย่าเกินหนึ่งลูกกีวีทอง นะครับมีนะพวกเบอร์รี่นะครับดีมากพริกหยวกพริกหวานแบบนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับดีมากๆเลยวันนี้เหมือนหมอมาสอนคอร์สมินิคอร์สเลยวันนี้เป็นเพียงความรู้เล็กๆนะที่อยู่ในคอร์ส ไอ เอฟ นะครับใครไม่อยากลองผิดลองถูกใครอยากลดพุงแบบให้หน้าเด็กด้วยไม่อดอาหารด้วยนะครับอยากเรียนลึกๆศึกษาต่อได้ในคอร์ส ไอ เอฟ นะครับใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ นะครับใครอยากลดสิบโลในหนึ่งเดือนห้าโลในหนึ่งเดือนนะครับหน้าเด็กหน้าอ่อนวัยเหมือนนักเรียนหลายคนในคอร์สนะครับอยากจะดูรีวิวนักเรียนก็พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ ไว้ได้แล้วก็ใครจะไปกินวิตามินซีมาเสริมเนี่ยผมก็จะบอกว่าใจเย็นๆก่อนไปกินจากอาหารธรรมชาติก่อนนะครับกินให้ดีก่อนแล้วค่อยไปเสริมถ้าจะเสริมเนี่ยต้องเป็นวิตามินซีที่สกัดใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดนะครับหมอจะกินเป็น liposomal วิตามินซีนะครับที่สกัดมามีสามฟอร์มนะครับนี่ตัวนี้นะครับ liposomal วิตามินซีนะครับละลายได้ในน้ำและไขมันนะครับทนทานต่อกรดในกระเพาะอาหารไม่ได้สกัดมาจากกรด ascorbic acid เหมือนวิตามินซีทั่วไปในท้องตลาดนะครับลองอ่านวิตามินซีดูว่าวิตามินซีของเพื่อนๆเป็น ascorbic acid หรือเปล่าถ้าเป็นเนี่ยมีแนวโน้มสูงมากที่เขาจะสกัดมาจากน้ำตาลข้าวโพดนะครับยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะครับเนาะดังนั้นลองไปก๊อปสูตรไปศึกษาว่าวิตามินซี liposomal ที่ไม่มี ascorbic หน้าตาเป็นยังไงนะใครอยากศึกษาเป็นความรู้นะครับพิมพ์ว่าวิตามินซี อาหารอันตรายอันที่ห้าที่คนเป็นไขมันพอกตับอ้วนมีพุงห้ามกินเลย ถ้าอยากผอมเร็วก็คือขนมถุง ขนมกรุบกรอบกินเยอะเกินไปอ้วนอยู่แล้วนะครับอ้วนเป็นทรงแอปเปิลนะครับขนมถุงขนมกรุบกรอบ กินให้น้อยนะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนมากินนี่ อาหาร ลดไขมันพอกตับกินแทนสูตรหมกนะครับขนมกรุบกรอบเปลี่ยนมาเป็นถั่วหลากชนิดวิตามิน อี ช่วยบำรุงตับนะครับโอเคไหมนะครับผมเลยผมเลยเลือกกินตัวนี้นะครับ โค คิว เท็น ที่มีวิตามิน E ด้วยแล้วมี โค คิว เท็น High Dose นะครับสามร้อยมิลลิกรัมช่วยเรื่องของปวดไมเกรนลดไขมันเลวนะครับลดภาวะอักเสบนะครับนะใครที่กินยาลดไขมันอยู่นะครับต้องเสริม โค คิว เท็น นะครับมีโอเมก้าสามด้วยนะครับมีโอเมก้าเก้าด้วยนะครับคือมีครบอยู่ในอันเดียวกันเลยนะครับอันนี้จากเยอรมันด้วยนะครับเนาะในบ้านเราหายากนะครับก็ไปศึกษาไปลอกสูตรเอานะครับพิมพ์ว่าหัวใจนะครับใครไขมันในเลือดสูงไขมันพอกตับนะครับพิมพ์ว่าหัวใจนะครับอันที่หกคือกาแฟ ทรี in วัน นะครับใครที่กินเครื่องดื่มสำเร็จรูปกาแฟ ทรี in วัน กาแฟลดน้ำหนักที่มีครีมเทียมกาแฟ ทรี in วัน เนี่ย คือแย่มาก แย่มาก คือยาพิษ แย่พอๆกับน้ำตาล แย่หนักกว่าน้ำตาลอีก เพราะว่าไขมันเลวเนี่ยเขาจะถูกไปเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ของเรา หรือว่าเป็น cell membrane ไขมันนะครับ โดยเฉพาะครีมเทียม น้ำมันพืชแปลงรูปนะเขาจะไปถูกไปเอาไปใช้อะเป็นเป็นร่างกายของเรา ข้อที่ เจ็ด อันตรายสุดๆ อันนี้ใครอ้วนเป็นไขมันพอกตับ ห้ามเลยน้ำมันพืชแปลงรูป แต่จริงๆแล้วผมจะบอกความลับอะไรให้เพื่อนๆนะครับ เขาไม่ใช่น้ำมันพืช เขาคือน้ำมันพืชที่แปลงรูปมา โหแล้วมันแย่สุดๆ อ่ะ มีอะไรบ้างน้ำมันพืชแปลงรูป อันแรกใครกินน้ำมันปาล์ม อันที่สองน้ำมันถั่วเหลือง อันที่สามน้ำมันถั่วลิสง อันที่สี่น้ำมันคาโนล่า เปลี่ยนใหม่นะครับ ไปกินน้ำมันสูตรหมอโอ๊คที่จะช่วยลดไขมันเลวได้ ช่วยชะลอวัย ช่วยทำให้ไขมันดีเพิ่มขึ้น ก็คือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะครับ น้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะครับนะโอเคไหม ต้องสกัดเย็นเท่านั้น ขวดสีเข้มเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้ทอดล่ะ ใช้น้ำมันอะไรทอดดี ใช้น้ำมันอะโวคาโดทอดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ get แล้วนะครับว่าไขมันพืชแปลงรูปแย่มาก ข้อสุดท้ายเลยนะครับ ข้อสุดท้ายเลยคืออะไร อาหารอันตรายมาก ห้ามกินเด็ดขาด ถ้าอ้วนแล้วเป็นไขมันพอกตับ คือ แป้งขัดสี จากเส้น จากขนมปัง จากซาลาเปา จากข้าวขาว จากเฟรนช์ฟราย จากโดนัท จากพิซซ่า จากครัวซอง จากเบเกอรี่ จากแฮมเบอร์เกอร์ จากน้ำตาลที่เติมเข้าไป จากก๋วยจั๊บ แป้งขัดขาวเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้มากินอาหารสูตรหมอโอ๊คนะครับ ก็คือผักใบเขียว ผักใบเขียวมากกว่าข้าวขาว ผักใบเขียวมากกว่าเส้น ผักใบเขียวมากกว่าขนมปัง สูตรหมอคือกินผักเด่น ไม่ได้หมายความว่าห้ามกินเนื้อนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปกินแต่มังไม่ใช่ แต่กินมังดีไหมดีนะครับ แต่กินเนื้อได้ไหมกินได้ แต่อยากให้กินผักมากกว่าเนื้อนะครับ แล้วเพื่อนๆจะผอมสวยหุ่นดี firm หน้าเด็กนะครับนะเหมือนนักเรียนในคอร์ส นักเรียนใน private consult นะครับ นักเรียนในคอร์สแข็งแรงนะครับ ใครอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ ก็ดูหมอโอ๊คเป็นประจำฟังหมอโอ๊คนะครับ แล้วก็เอาไปลงมือทำแล้วรับรองว่าสุขภาพดี ผอมสวยไม่มีพุงแน่นอน แต่ถ้าเกิดใครนะครับ อยากจะเรียนส่วนตัวหนึ่งหนึ่งกับหมอโอ๊คนะครับ ผมรับเพียงเดือนละ สอง คนนะครับ เดือนนี้เต็มแล้ว เดือนหน้าเหลืออีกหนึ่งที่นะครับนะ เป็นคอร์ส แปด สัปดาห์นะครับ เรียนเป็นการคุยผ่าน ไลน์ แอดนะครับ ส่งการบ้านนะครับนะแล้วก็ผมจะเสริมให้นะครับนะมีการตรวจผลเลือด ถ้ามีผลเลือดมาผมก็จะช่วยดูให้นะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ลองดูรีวิวนักเรียนดูก่อนก็ได้นะครับหมอย้ำว่ารับเฉพาะคนที่จริงจังเท่านั้นนะครับ ใครไม่จริงจังไม่เอานะครับก็ก็จริง ๆ แล้วฟังหมอโอ๊คเนี่ยผมผมแทบจะให้ทุกอย่างแล้วนะครับนะแต่ว่าในคอร์สที่ได้ได้เรียนหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการเจาะจงเฉพาะคนนะครับโอเคเนาะนะครับถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ก็พิมพ์ว่าสนใจหนึ่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครแบบเออไม่อยากส่งการบ้านอ่ะอยากเรียนแบบนั่งดูเองตามใจชอบเรียนที่ไหนก็ได้ อยู่ต่างประเทศก็เรียนได้นะครับ คอร์ส ไอ เอฟ ตอนนี้โหคนลดน้ำหนักกันดีมากเลยนะครับ ก็พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ นะครับ ดูซ้ำได้ตลอดชีวิตนะครับ ไม่มีลบคลิป ไม่อดไม่โหมนะครับ ไม่ต้องอดของชอบ กินใช้สูตรหมอโอ๊คแล้วหน้าเด็กด้วย มีการบ้านมาให้เป๊ะทุกบท มีการบ้านมาให้อย่างละเอียดเลยนะครับ มี call to action มีสิ่งที่ให้เพื่อนๆไปลงมือทำใครสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ นะครับสำหรับคอร์ส ไอ เอฟ นะครับเนาะโอเคไหมก็พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ ดูรีวิวก่อนก็ได้นะครับนะไม่ซีเรียสเลย แต่ถ้าเกิดใครแบบตอนนี้งบน้อยนะครับ ผมมีคลิปในใน YouTube ที่ให้เพื่อนๆสามารถไปเรียนกันได้แบบไม่มีค่าใช้จ่าย ที่เวลาผมเจอคนไข้เนี่ยผมก็อ่ะเป็นเบาหวานอ่ะไปดูวันนี้ เป็นไขมันไปดูวันนี้ กรดไหลย้อนไปดูวันนี้ ไขมันพอกตับไปดูวันนี้ ออกกำลังกายไปดูวันนี้นะครับ มีมากกว่า สามร้อย คลิป น่าจะเกือบ สี่ร้อย แล้วนะครับ ก็พิมพ์ว่า วาย ที นะครับ วาย ที นะหรือพิมพ์ว่าลดพุง โอเคเพื่อนๆครับ วันนี้หมอขอตัวก่อนนะครับหมอขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ แข็งแรงไร้พุง อายุยืน หน้าเด็กๆ อยู่เกิน หนึ่งร้อย ปี ถ้าเพื่อนๆได้ประโยชน์นะครับ อย่าลืมแชร์นะครับ ช่วยผมแชร์ ผมหมอโอ๊ค Super DoctorSixpack ลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ